สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาลัคนาราศีตุลย์สำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตสง่างามยิ่งขึ้น สำหรับลัคนาราศีตุลย์ตามจันทรคติไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน ชาวตุลเป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือความสมดุล ความสง่างาม และความรักในความสัมพันธ์ เหมือนตราชั่งที่สร้างความกลมกลืนในทุกด้าน วันนี้เราจะมาดูกันว่าราศีตุลในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรรออยู่บ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาว ซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวศุกร์ ดาวประจำราศีตุล จะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมความสมดุลและความสัมพันธ์ ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลรู้สึกถึงพลังในการสร้างความกลมกลืนและความสุขในชีวิตนอกจากนี้ดาวพฤหัสในราศีมิถุนจะช่วยกระตุ้นโอกาสในด้านการสื่อสารและการสร้างเครือข่าย แต่ระวังการลังเลในการตัดสินใจที่อาจทำให้พลาดโอกาสในบางวันนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม ดวงจันทร์ในราศีพฤษภจะช่วยให้คุณใช้ความสมดุลเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะเดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความสมดุลและความสง่างาม เช่น การเจรจาค้าขาย การทำงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ หรือการลงทุนที่เน้นความสมดุลระหว่างความเสี่ยงและผลตอบแทน เหมือนตราชั่งที่รักษาความกลมกลืนในทุกการตัดสินใจ แต่ระวังค่าใช้จ่ายจากการพยายามรักษาภาพลักษณ์ในช่วงต้นเดือนแนะนำให้วางแผนการเงินให้ดี โดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ซึ่งเหมาะสำหรับการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ค่ะ เคล็ดลับ เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับโอกาสที่ต้องใช้ความสมดุลและการวางแผนนะคะ ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้แสดงความสามารถด้านความสมดุลและความสง่างามคุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้การประสานงาน เช่น การจัดการทีม การค้าขายที่เน้นความสัมพันธ์ หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่ต้องการความกลมกลืน เหมือนตราชั่งที่สร้างความสมดุลให้ทุกฝ่าย แต่ระวังการลังเลหรือการพยายามทำให้ทุกคนพอใจ ที่อาจทำให้งานล่าช้าในช่วงต้นเดือน แนะนำให้ตัดสินใจอย่างมั่นใจ และโฟกัสกับเป้าหมายค่ะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม เหมาะสำหรับการนำเสนอผลงานหรือเริ่มโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความสมดุลค่ะ สำหรับความรัก คนโสดชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความสง่างามและความสัมพันธ์ เช่น งานศิลปะ งานสังคม หรือการพบปะในช่วงปลายเดือน คนที่เข้ามาจะชื่นชมความสมดุลและความมีเสน่ห์ของคุณ เหมือนคู่หูที่พร้อมสร้างความสัมพันธ์ที่กลมกลืนด้วยกันค่ะ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความโรแมนติกจากการทำสิ่งที่สร้างความสมดุล แต่ระวังการลังเลที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดในช่วงต้นเดือนนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม เหมาะสำหรับชวนคนรักไปทำกิจกรรมที่สร้างความสมดุล เช่น ไปร้านอาหารบรรยากาศดี หรือวางแผนอนาคตร่วมกันค่ะ ในส่วนของสุขภาพ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลต้องระวังความเครียดจากการพยายามรักษาความสมดุลในทุกด้าน โดยเฉพาะอาการปวดหลังส่วนล่าง หรือปัญหาเกี่ยวกับไต แนะนำให้ฝึกผ่อนคลาย เช่น การนวด หรือการทำสมาธิเพื่อรักษาความสมดุลในจิตใจและร่างกาย สำหรับร่างกายลองออกกำลังกายที่ช่วยสร้างความกลมกลืน เช่น โยคะ หรือการเต้น เพื่อเติมพลังและรักษาความสมดุลให้ตัวเองค่ะ เคล็ดลับ วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เหมาะสำหรับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยวิธีที่สง่างามและยั่งยืนค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกัน เดือนนี้แนะนำให้พกหินโรสควอตซ์หรือเครื่องประดับสีชมพูอ่อน เพื่อเสริมความสมดุลและความรัก สีนำโชคคือสีชมพูอ่อนและสีฟ้าอ่อน ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกสงบและสง่างาม เหมือนตราชั่งที่รักษาความกลมกลืนในทุกด้าน เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีชมพูอ่อนในวันที่ต้องเจรจาหรือสร้างความสัมพันธ์ เพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ สำหรับการเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับความสมดุลและความสัมพันธ์ เช่น บริจาคสิ่งของให้คู่รักหรือครอบครัวที่ขาดแคลน หรือสนับสนุนโครงการที่เกี่ยวกับศิลปะและความงาม เพราะดาวศุกร์สนับสนุนความสง่างามและความรักค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีชมพูในคืนพระจันทร์เต็มดวง วันที่ สาม ตุลาคม พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภ เคล็ดลับ วางของตกแต่งสีชมพูอ่อน หรือภาพที่เกี่ยวกับความสมดุลในบ้านหรือที่ทำงาน เพื่อรับพลังแห่งความกลมกลืน ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษเดือนนี้ ชาวลัคนาราศีตุลจะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความสมดุลและความสง่างาม เช่น การได้งานที่เน้นความสัมพันธ์ การค้าขายที่ต้องใช้การเจรจา หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่สร้างความกลมกลืน เหมือนตราชั่งที่นำโชคด้วยความสมดุล วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่น อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตร เคล็ดลับ ลองทำสิ่งที่ต้องใช้ความสมดุล เช่น เจรจางานสำคัญหรือสร้างความสัมพันธ์ในช่วงนี้เพื่อเสริมโชคค่ะ เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้คือ หก เก้า และ สิบห้า เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความสมดุลและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่น เลือกเบอร์ที่มีเลข เก้า หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข หก ค่ะ สุดท้ายคำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวลัคนาราศีตุล เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความสมดุลและความสง่างามให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยให้การลังเลหรือการพยายามทำให้ทุกคนพอใจมาขัดขวางโอกาส ดาวศุกร์จะช่วยให้คุณสำเร็จ ถ้าคุณกล้าตัดสินใจและรักษาความสมดุลค่ะ มนต์จันทราแนะนำ จงเป็นตราชั่งที่สร้างความสมดุลในทุกด้าน แต่รู้จักเลือกเส้นทางเพื่อความสำเร็จที่สง่างามนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับดวงชะตาลัคนาราศีตุลในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ